ไม่ว่าใครๆก็รู้จักเลขาคณิตบางคนชอบบางคนไม่ชอบอะอะแล้วคุณชอบวิชาคณิตไหมครับคอมเมนต์กันมาเลยและที่สำคัญคลิปนี้เนี่ยติก็ต้องจัดเกี่ยวกับอาหารเป็นรูปทรงเลขาคณิตไม่รอช้ากดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์แล้วไปชมพร้อมกันเลยอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าอยู่ทีมวงกลมสี่เหลี่ยมหรือว่าสามเหลี่ยม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ เอิ่มแต่อุ๊ยอุ๊ยแม่แต่งหน้าสวยจังเลย
ใช่ลูกแม่แต่งหน้าเป็นสี่เหลี่ยม
อุ้ยโบอ่ะขี้กากขึ้นเหรอ
เธอนั่นแหละขี้กากขึ้น
ฉันแต่งหน้าเป็นรูปวงกลมแถมมีกากเพชรแวบวับด้วย
หนูก็เป็นแผลตกสะเก็ดนะ
อุ้ย
เป็นแผลตกสะเก็ดนะ
เออ
แรงมากเลย
ของเรานะเป็น
เป็นชีสเน่า
สามเหลี่ยม
โอ้
วันนี้เรามี challenge ไง
เอาแม่ลองเปิดเลยโอ้
สามเหลี่ยม
เฮ้ย
ของแม่สี่เหลี่ยม
ของตีวงกลม
นี่เราจะมากินรูปทรงเรขาคณิตกัน เมนูแรกแตงโม
โอ้ โอ้พ่อแม่แตงโมเลยนะเนี่ย คนเคยเห็นไหมเวลากินแตงโมเขาชอบเอานิ้วเคาะหรือว่าดีดนะจะกินเลยโอ้แต่ไม่มีมีดอ่ะ
อ้าวโบ
จะหั่นฮะ
ต้องหั่นให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะ
โอ้ยมันแค่นี่มันมีดเค้ก
ทำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะอุปกรณ์ไป
ฮะ โอ้แม่มีขวานแล้วอันนี้เอามาทำอะไรเนี่ย
ว่ามันจอดสว่าง
แล้วของตีได้มีดใช่ไหมครับ
ของตีต้องใช้ปากกัดจนเป็นรูปวงกลม เอาแผ่นไป
พ่อ ตีไม่ใช่หนูแฮมสเตอร์นะ
หันยากขนาดนี้เนี่ย
โอ้มันจะเข้าไหมโอ้
โอ้
แล้วเมื่อไหร่จะได้เนี่ยแล้วของตีต้องกัดเหรออืมอ๋อ แล้วเมื่อไหร่จะได้เนี่ยอ๋อ
นี่กว่าจะได้นะเนี่ย
พอจะได้ เอ๊ะนี่ทุกคน
อืม
ตอกออกแล้วอืม
ของตีกว่าจะกัดออกมาให้กลมขนาดนี้
ของโบเสร็จแล้วนี่ตัวช่วยวิปปิ้งครีม
อืม
กำลังใจให้
โอ้
ได้แล้วบนบน
เอาโบเดี๋ยวแม่ทำให้ นี่
เฮ้ย
น่ากินไหมคะ
โอ้
อืมโอ้
อืมโอ
กะแลต
้
นี่ทุก
โอ
ทุกค้นเป็นไง
โอ
อู้ นี้่
ย
สวยไหมโบขันติเห็นไหมนี่
อืมโอ้โห
แตงโมลูกสี่เหลี่ยม
โอ้
อืม
น่ากินมากเลยอ่ะมันกลมนี่เลย popping candy โอ้โรยไปพูนๆสองซองแบบนี้เลยนี่
อ
อืมื
ม
popping candy แตกในปาก
อ้าวทุกคน ใครกินหมดก่อนชนะ
ฮะ
หมดแล้ว
อืมเยอะอ้วก
เปลือกแข็งอ่ะ
ยังเปลือกเปลือกเลยอ่ะ
อ้าวเมนูต่อไปจับฉลากเลย
อุ้ยเป็นวุ้นน่ากินมากเลยครับทุกคนแตกหมดแล้วมั้งน่ะ กลับไว้ก่อน กลับไว้กลับ
โอเค
สามสองเปิด สามเหลี่ยม อืมสามเหลี่ยม เอาหมด ผมก็พออืม
กลม
เหลี่ยมเย่
ขนมปัง
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ไอ้จอกอ่ะ เอ๊ะ
แม่ขาดแล้วมัน
ว้ายไอ้บอกคิดได้ไงอ่ะแม่เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในด้วยสีฟ้าฟ้าโอ้
ขันติอะไรอะฮะ
เฮ้ยว้าวกบอ่ะ
อ๋อ ขันติลูกตา
โอ้ ก็วุ้นคนหนึ่งก็เย็นลูกตาแล้วตีใส่ละเนี่ย เหมือนเหมือนข้างล่าง
แม่
แมงป่อง
ของขันติไม่ได้มีตัวเดียวนะอ้าวนี่เพื่อนๆของมัน
ไม่เอาอ่ะ ทุกคนดูดิยังมีหางที่แบบพอแมวไป เอาเบาไป โอ้ ตูดมันขึ้นมาแล้ว ว้า
เออเอ้ย
ไม่ยอมมาลองกินนะ
ขันตินั้นอะไรอยู่บนฟ้านะลูก
ไหน
เมนูต่อไป
ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย เฮ้ยเฮ้ยมาอย่างนี้เลยเหรอวิ่งง่ายมากเลย
อ่าขันติอย่าใช้มือ
อ่ะอ่ะต้องห้ามใช้มือด้วยเหรอโอ้ยงั้นเราต้องกินกันแล้วล่ะ
หนึ่งสองสาม
ไป ไปไป มันจะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
คุณไม่เป็นคนแล้ว อันนี้ให้จับฉลากมา
อยากกินแบบไหนเนาะ ได้วงกลมอ่ะ วงกลมก็แลกกลับไปเลย
แม่นี่
ไม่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 นี่นี่ ลองทำให้มันดูดี
แล้วก็ทำอย่างนี้นี่นี่นี่
อ๋อแม่
อย่างนี้ใช่ไหม
ให้เอามาลองไม่ได้เอามาแทนแม่มีหัว
ขันติอย่าพูดมาก
โอ้ยตุ๊กตาหมีมี
อ้าว
เออ เออ หัวเราะอะไรบอกก็กินไปเลยสิคะอ่ะกินเออแม่เนี่ยอยากกินก็กินกินกินเออแล้ว
โอ
ติ้เปิดเลยละกันนะอ้าว
ย
อ้าวมันดา
มะนาวเหรอ
จับเยลลี่รูปทรงต่างๆแล้วก็กินตามรูปทรงนี้
โอ้จับก่อนเลยคนแรก อ่ะ
วงกลม
สามเหลี่ยม
หั่นมือนิ้วหั่นนิ้วให้ขาดไปเลย นี่คือสามเหลี่ยม
แม่วงกลม
โอ้
ปอกเปลือก
แม่ต้องโดนกินเยอะสุดเลยเพราะว่าเป็นแบบกลมๆอ่ะแต่ว่าจะไม่มีเปลือกอ่ะครับ
ปอกเปลือก
โอ้ยเล็กกว่าเราอีกอ่ะ
นี่ เล็กบ้านแกสิเกือบทั้งลูก
ของแม่สิทั้งลูกเลยนะลูก
จืด
ของโบสามเหลี่ยม นี่
เกลือ
จิ้มไปเกลือเยอะๆ
เกลือ
ของตีนะครับสี่เหลี่ยมก็จิ้มสี่ปึกปึกปึกไปอย่างนี้เลยทุกคน
เดี๋ยวใครกินหน้านิ่งสุดคนนั้นชนะ
เฮ้ย
ใครจะนิ่งได้เนี่ย
คติมีความรู้สึกอยู่หรือเปล่า
ตีชนะแล้วใช่ไหมพ่อ
คติ
ตีชนะแล้ว อันต่อไปเขย่าแล้วจับฉลาก
ง่ายๆดีๆ
สามเหลี่ยมอีกแล้ว
อ้าว เฮ้ยได้ตกกับหน้าเลย
วัน
ทูที
ที่
ไป
ไป
กลมเลย อะไรคือเอามากลมก่อน
เรียงยากมากเลยทุกคนต้องวางให้หมดด้วย
เอ๊แม่เสร็จก่อน
เอาของตีแพ้กินสุดท้ายกินธรรมดา
ว้าย
รางวัลที่สองได้น้ำหวาน
นี่ได้รางวัล
ว้าว
นี่
อืมอันนี้ โอ้ยน้ำผึ้ง บอมาช่วยกันต่อกันเร็วอุ้ย
อย่ามายุ่งของแม่นะแม่จะกิน
อืมอยากรู้ว่าเนี้ยแดงๆมันอร่อยไหมอ่ะ
คนที่ไม่ได้อะไรเลยนี่มันยังไงกันเนี่ย
เมนูต่อไปมากินของกรอบๆกันบ้าง
ชอบอ่ะชอบทุกอันเลย อะไรอ่ะสามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
วงกลม
กินตามจังหวะตบมือ
อืมโอเค ว้าย ว้าย ติดฟันหมดเลยต้องไปใช้แฮปฟันนะคลิปนี้นะครับสนุกไหมครับทุกคนชอบทรงไหนที่สุดก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้นะครับคลิปนี้พวกเราลาไปก่อนบ๊ายบาย